เอามาจากไหน
เอาเร็วๆครับ
เก๊ ด้วยกันนะ
ลูกบอกนะ
นี่นี่เทนี่เลย ไอ้ นี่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 
นี่ผมนี่ผมนี่ ไม่สามัคคีกันแล้วเนี่ย โอ้เยี่ยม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 
ดูดูคนทอดลูกชิ้น ทอดลูกชิ้น แจกแจกจ้า60 โล60 โล ดู สาหร่ายพันหมู หยิบเลยหยิบเลย ดู เต็มกระทะเลย แล้วดูนี่ก็ยืนกินเฉาก๊วยอยู่เห็นเปล่า
ถามว่าทำบุญด้วยอะไรอายอยากบอกคนสุดท้ายก็บอกว่าเมื่อเป็นมนุษย์เป็นเด็กหญิงเลี้ยงควายเห็นดอกบัวผมสวยสีเหลืองอาจจะมาเด็ดผมตาม
วันนี้ทอดลูกชิ้น 60 โล มีคนอยากกินไส้กรอกบีลักกี้ ก็มีคนเอามาหาให้ อันนี้อาก้อยไม่ได้กินเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แฮมมั้ง แล้วก็มีคนถวายเฟรนช์ฟราย3 กิโล อันนี้จัดไปถวายย่าแน่เลย เยอะแยะมาก นี่เฟรนช์ฟรายทอด อาก้อยไปช่วยเขาจิ้ม จิ้มไม้ด้วย
เหมาะมันควรแล้วเมื่อมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่เวลา เพลินเพลินไปล่วงลับดับขันธ์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันก็แย่เองกัน